บรรยากาศมันดีไหมล่ะ
ดี
มันสวยงามอ่ะ ข้างๆก็เป็นอะไรอ่ะ ต้นปาล์ม ต้นทุเรียน
ทำอาหารป่ากินเนี่ยอร่อย หมูป่าสักสองตัว
นะ
หมูป่าสักสองตัวพวกสัก10 คนเนี่ย นั่งรอบนั่งก้อยว้าย เนื้ออุ่นๆ
อ้าว น้ำมันหมดแล้ว10 ล้อ บรรยากาศมันดีเหมือนนครสวรรค์เลยนะทางโค้งทางไปมาเขาทั้งนั้น จะทำไงวะเนี่ย ดูดิ ทำไมมันตกจกดินไปกันนะ กิมแดงๆอ่ะ เออปลูกข้าวโพดเพื่อว่าเขาเนี่ย เออ เขาหายไปครึ่งลูกอะ หมดอะ เขาหายไปครึ่งลูกแล้วครับ จบมาสร้างบ้านนั่นน่ะ เออ นี่ไม่น่าจะแพงนะที่แถวนี้ หรือว่าแพงนะดูเขาปลูกทุเรียนกันหมดเนาะ ดูสิครับทางดูบรรยากาศทางสิครับ ปิ้ว ไม่มีนะครับมันแหล่งทุเรียนนะแต่ไม่มีทุเรียนนะครับหมดเหลือแต่ต้น เราก็มาทางนี้แหละเมื่อกี้เนี่ย ตอนไปอ่ะเราก็มาทางนี้แหละ อุ้ยมันเป็นเหวไปเลยปาล์มทั้งนั้นเลย ในหลืบเขา นี่เขาตาดนะครับ จังหวัดตราดนะ ต้นปาล์มทั้งนั้นเลย ปาล์มไม่ติดลูกนะ ปลูกปาล์มไม่ติดลูก วิ่งกลางคืนเนี่ยโห น่ากลัวนะ ไฟรถไม่มีไฟทางไม่มีนี่มืดตึ๊บ บรรยากาศอย่างสวยงาม คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม